สวัสดีค่ะ ชื่อวรรณวีสุขสำราญ เป็นเบาหวานมาเมื่ออายุ สามสิบ กว่า ได้เข้ารับการรักษาจากคุณหมอ รับประทานยาหลายเม็ดมากแต่ละมื้อ ทำให้เป็นกังวลว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับไต และเป็นโรคอื่นแทรกซ้อนเกี่ยวกับการที่เป็นโรคเบาหวาน ในเวลากลางคืนก็จะลุกขึ้นปัสสาวะบ่อยหลายครั้ง ทำให้ไม่ได้หลับได้นอน สุขภาพก็อ่อนแอ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งได้พบเจออาหารเสริมชนิดนี้ ได้ซื้อมารับประทาน รับประทานเช้าละหนึ่งซอง ก่อนอาหารเช้า รับประทานมาเป็นเวลา สิบ ปี ไปเข้ารับการรักษากับคุณหมอพบแพทย์ คุณหมอบอกว่าเป็นเบาหวานปกติค่ะ ไม่มีโรคแทรกซ้อน ไม่มีโรคไต ทำให้ร่างกายเราสุขภาพแข็งแรง ตอนกลางคืนก็ไม่ลุกขึ้นปัสสาวะบ่อยเหมือนเคย ทำให้เรามีความสุข จึงขอขอบคุณอาหารเสริมชนิดนี้มากนะคะ ที่ทำให้เราดำรงชีวิตอย่างมีความสุข อยู่อย่างมีความสุขทุกวันนี้จนกระทั่งอายุ หกสิบสอง ปีแล้วค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าอูมิ อูมิมีส่วนผสมต่างๆจากสารสกัดสาหร่ายทะเลเรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมายที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกันตอนนี้มาทำงานได้สองทางความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามีเป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไปมันเพิ่มสูงเกินไปฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไปและเรารู้สึกไม่สบายมันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้นช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็นประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดนคือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกายเพื่อลดการอักเสบนั้นฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเองมันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้นมันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้มีประโยชน์มากมายที่ได้จากฟูคอยแดนเมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดนเมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจลเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลคุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลังเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกายร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้นช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วยอูมิเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมทุกคนควรจะลองมันนี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน